เป็นไงบ้างครับผมก็อย่างแรกนะครับผมพวกเราสองคนแล้วก็ดูมันดีเนาะก็ขอยินดีกับ
อ๋อ ครับผม
Kazz Award ด้วยนะครับผม 98 ปีแล้วครับ เย้
Happy Birthday
Happy Birthday
ใช่ครับผม
ครับผม อวยพรไหม
อ๋อครับก็อย่างอื่นเลยก็คือก็ขอให้ทาง
<laughs> ครับ
KAZZ นะครับผมก็ได้ผลิตสื่อดีๆแบบนี้ออกไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่
อืม
support เราสองคนตั้งแต่อุ๊ย2-3
ครับผม
ปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่วันนี้ก็ยัง support เราเหมือนเดิมนะครับ ครับ
ที่เรามีเข้าชิงรางวัลด้วย
อ๋อ
เรามีเข้าชิงรางวัลก็
จริง
Series of the Year
ใช่ครับผมเป็นซีรีส์อว
แล้วก็ อะไรนะ
หนุ่มหนุ่มหนุ่มวัยใส
หนุ่มไว้ใสมารับรางวัลใช่ครับผม
แต่เรา25กับ26แล้ว
มันของปีที่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเรายังหน้าเด็กอยู่เพราะถ้าเรารับปีนี้ไม่น่าได้แล้วเพราะว่าเราน่าจะโตแล้วเพราะว่าเด็กๆมาเกิดใหม่เยอะเลยครับผม
อ๋อ ครับผม โทษนะครับ
รางวัลที่เราได้ยังไง
อ๋อหนุ่มหน้าใส
อ๋อ หนุ่มหนุ่มวัยหนุ่มวัยหนุ่มวัยใช่ครับผม
หนุ่มวัยใสอ๋อ อ๋อ จบแล้วหนุ่มวัยใส
ครับ ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่แฟนพี่พี่แฟนๆชาวเน็ตเจมทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ให้การ
ครับผม ครับผม ครับผม
support เราทั้งคู่เป็นอย่างดีมากๆคือจริงๆมีหลายงานมากที่เขาแบบช่วยๆเราโหวตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ครับผมทำให้พวกเราได้หนุ่มวัยใส ลำดับที่สามแล้วก็สี่ครับผมใช่แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็รอลุ้นรางวัลของซีรีส์ of the Year เอ้ย
ใช่
of the Year
ออเรเจีย
<laughs> of the Year แล้วก็มีรางวัลอื่นด้วยแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ครับผม
ใช่ครับผม
อ่ะไม่รู้ว่าจะได้รางวัลหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าได้รับรางวัลเนี่ยเราจะทำท่ายังไงดีที่จะรับรางวัล
เราทำท่าไงดีอ๋ออ่ะซ้อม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 อ่ะจับจับงี้
ทำท่ายังไง ทำอย่างนี้อย่างนี้ก็
อ่ะจับงี้แล้วก็ยกยกยกขึ้น
ยกถ้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็เย่
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวไอ้ครั้งก่อนอะเราอะจับเราอะจับถ้วยเรายกอะมันบังหน้าเราใช่ไหมเดี๋ยว
<laughs> อ่า อืม เราต้องทำไงต้องรอลุ้นแล้วกัน
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวขอซ้อมก่อน
ฝากแฟนๆส่งกำลังใจให้เนาะ
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อัปเดตกันหน่อยค่ะเราไม่เจอกันนานสองคนเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ ก็จริงๆคือนะตอนนี้คือทางพี่เน็ตก็แบบว่าก็จะมีงานของแบบงานเป็นซีรีส์เนาะแต่จริงๆอ่ะมีหลายงานมากผมเห็นในไอ้ตารางงานเขาอ่ะคือแบบเขามีเยอะมากส่วนของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการ train ซะมากกว่าซะช่วงนี้ครับ
ไม่คือพวกเราอยู่เขาเรียกอะไร
ใช่ครับ เป็น แบบว่า
คนดูแลด้วยกันครับเวลาตารางงานอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นด้วยกันว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ใช่ ใช่ประเทศ ใช่ ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างคะที่สามารถบอกได้
ของผมเหรอครับที่สามารถบอกได้ก็
ไม่ได้ถามคน
อ๋อจำได้
ไวโป้งไงเอ้ยไวเป้งขอโทษ
ไวเป้งไวโป้งจริงๆก็มี
โอเค
ซีรีส์ Zomvivor ครับผมจริงๆมีทั้งเนทแล้วก็เจมส์แล้วก็มีพี่ๆค่ายดูมันดิด้วยครับผมแล้วก็มีหนังไวเป้งครับผมแล้วก็
อ่าซีรีส์โซน ใช่
มีซีรีส์แล้วก็หนังอื่นๆด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เจมส์ก็มีนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็เป็นถ่าย
อืม
Zomvivor เหมือนกันครับผมแล้วแล้วก็เหมือนช่วงนี้กำลังแบบ
ครับผม
train ทำโปรเจกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
แง้ม spoil อะไรได้ไหมคะโปรเจกต์อะไร
แงมแงม spoil เหรอครับเดี๋ยวรอวันที่ เฮ้ยไม่ได้อ่าครับผม
เธอ spoil ได้ไหม
ยังไม่ได้
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
ยังไม่ได้โอเคนี่ไลฟ์สดปะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ตายแล้วตัดไม่ได้ด้วย
เนี่ยถ้าไม่รู้ว่าเพลงไหนร้องได้หาเธอเคยรักใครก็ร้องได้นะ
<laughs> ครับผม
เพลงของค่ายเราเอง
เพื่อค่าเราเองโอเค ได้ครับผม
อ่าฮะอ่ะ Survivor คือแบบว่าหลายคนรอคอยมากเลยซีรีส์ฟอร์มยักษ์
ครับ
อ่า
ยังไงบ้างคะในซีของเราถึงไหนแล้ว
อ๋อจริงๆก็น่าจะเกินแบบ70แล้วเนาะเกิน 70%แล้วครับเพราะว่าแบบแต่พูดตรงๆเลยคือทุกๆคนที่แบบถ่ายอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่เล่นเป็นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ มาหันมามองพี่ทำไมพี่ไม่ได้เป็นนะ
เอาไม่ใช่ ยังเหรอ แบบว่า สุดจริงคืออยากให้ถึงเลยถึงเลยถึงเลย
ถึงเลยคือ
เน็ตวิ่งเหนื่อยไหม
อะไรนะครับ
วิ่งเหนื่อยไหม
โอ้ยผมวิ่งมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
วิ่งหนีหรือว่าวิ่งล่า
จริงเหรอ
เฮ้ยผมก็จริงๆเห็นอย่างนี้ผมน่าจะวิ่งลม
อ๋ออ๋อ
<laughs> ใช่แต่จะบอกว่าเราก็ยังถ่ายกันอยู่ครับ Zomvivor เพราะว่าจริงๆพรุ่งนี้ก็มีคิวมีกองเหมือนกันนี่แต่เช้าเลยใช่ครับผม
ใช่ครับยังถ่ายกันอยู่ พ่อเมียอืมใช่ครับ
โดยปกติเป็นคนกลัวอะไรแบบนี้ไหมอ่ะ
จริงๆอะผมชอบดูเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ใช่แต่แบบว่าถ้าแบบเป็นผีจริงๆเนี้ยก็จะกลัวพี่เนยนะ
ตัว ครับ ตั้ง
ผีจริงๆอะกลัว
ผีจริง
มีผีมาเปิดด้วยเหรอ
มันก็แบบเออก็นั่นเลย <laughs> ใช่ครับผมก็แบบพี่แบบ
พี่เจมส์เคยเจอ
ก็แบบมีบ้างครับแต่แบบไม่ได้เจอแบบจะๆเรา
เล่าเซ เอากลัวนะ
ๆยาวเลยนะ
ได้เหรอยาวยาวนะยาวนะยาวเลยอ่าพี่เนยนะ
อ่า
กลัวนะ
อ่า
ครับผมแต่จริงๆก็นั่นแหละครับผมยังไงก็ฝาก Zomvivor ด้วยก็ปีนี้แน่นอนครับผมของทางค่ายดูมันดิครับผม
ครับผม
แล้วพี่เนทกลัวไหมผี
ผมเอาจริงๆผมไม่กลัวผมสู้ จริง คือจริงๆกลัวอยู่แล้วแต่ว่าผมเป็นคนที่กลัวแล้วไม่แอบกลัวเรารู้สึกว่าอยากเผชิญห้น้าอยากสู้เพราะว่ายิ่งกลัวยิ่ง
สู จริง
แอบยิ่งกลัวอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าเจอจะสู้ยังไง
สู้ยังไงก็
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับ แล้วก็ทำท่าไว้เป้งด้วยอย่างเงี้ย
เลยมองคนข้างๆด้วย
เอ อ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่า Zomvivor ใครกลัว
คือในเรื่องเราสู้ไหม
เอ้าต้องไปดูครับผมไม่ spoil แล้ว
อ๋อ
แหมแหมแหม
แต่ว่าซอมบี้ไม่ใช่ผีไง
ซอมบี้ไม่ได้พี่
ถ้าผีก็มีกำพร้าอะไรขึ้นมาแต่ซอมบี้ยังไงดีอ่ะ
ซอมบี้เอาจริงๆมัน
อ่า
คือบอกไม่ได้เพราะว่าจริงๆจะบอกว่า มันแปลกซอมบี้ที่แปลกใหม่กว่าซอมบี้อื่นๆแล้วกัน
อ่าใช่ ใช่ครับ
สักนิดสักนิดว่าอะไรที่จะทำให้ทุกคนแบบว้าวแบบว่ามันแปลกยังไง
ทุกคนอยากเกลียดผมก็พอ <laughs> อยากเกลียดผมก็พอ
เดี๋ยวนะ อย่างนี้เหรอ คือพร้อมโดนเหรอ
จริง จริงจริง
ไม่รู้ คุณ
ไม่ไม่จริงอะ
รู้เหรอเจมส์รู้เหรอ
รู้ดิก็เราเล่นโปรเจกต์เดียวกันมันก็จะมีบางอย่างอะไรเงี้ย
เอารู้ได้ไง อ๋อ
เขาบอกว่าทุกคนอย่าเกลียดเขาพอแล้วของพี่เจมา
อ่า โอ้ยของผมคือพูดอะไรแบบแทบมันแทบจะไม่ได้เลย
เดี๋ยวให้พูดให้ไหม
เอานิดนึงนิดนึงมาลอง
<laughs> ไม่รู้ก็
ครับผม ขอฝากด้วยละกันใช่ครับ
ขอฝากด้วยกันครับผม Zomvivor ครับผม
อ่ะเมื่อวานนี้ไปงาน showcase
อ่า
มาเป็นยังไงบ้างคะฟังเพลงชื่นใจแล้วชื่นใจบ้างไหม
เพอ แบบเพอเลยเนาะแบบว่า
ใช่ครับ
คือจริงๆอ่ะเราแบบ
อืม
คือเจมอ่ะจะไม่ค่อยว่างมางาน showcase ของบ้านอะไรเงี้ยแบบมันจะชอบชนกันแต่พออันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แบบผมได้มาฟังจริงๆแล้วแบบมันรู้สึกแบบเออแบบ
อืม ใช่ครับ
คือ เหมือนอยู่ในเทปเลยอ่ะแบบว่าแต่น้องร้องสดจริงๆนะแล้วคือแบบร้องถึงมากอะไรเงี้ย
ใช่เพราะ
ติดคำว่าถึงอะ
ถึง
<laughs> ทำถึงทำถึง
ทำ ถึงจริงๆจะบอกว่านุ่นนิวเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแต่ว่าวันนั้นเราเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปฟังน้อง showcase เนาะเราก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับน้องมากเพราะว่าจริงๆน้องเรารู้ว่าน้องเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแต่ว่าเราไปฟังเพลงที่แบบที่น้องร้องสดแล้วก็
ใช่ อ่าใช่ ร้องสดจริง
เหมือนกับแบบ entertain พี่ๆแฟนคลับก็คือจะบอกว่าน่ารักมากตั้งแต่เดินลงบันไดเลื่อนแล้วเอาจริงครับผม
ๆน่ารักมาก ใช่ แล้วแฟนๆก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะมากๆเลยครับผมใช่
ใช่ครับ
เป็นไง moment เดินลงบันไดเลื่อนและเสียงกรี๊ดขนาดนั้นของเราสองคนด้วย
อ๋อจริงๆก็แบบคือ
ครับ อืม
บันไดเลื่อนยาวมากไง
เราอ่ะ
ใช่
คือ <laughs> ยาวมาก
อืม
ยาวจริง
ครับ
แล้วแบบว่าก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าแบบคนมารอน้องเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเพราะพี่ออฟนี่เขาเขินแต่เขาวิ่งลงตั้งแต่ครึ่งทาง
ก็พี่ออฟเดินคนแรกเลยอะเสียงกรี๊ดก็ต้องกรี๊ดดังสุดสิ
จริงเหรอ ไม่ คือ ไม่ใช่คือ feel เหมือนเขาจะไปเช็คให้
แบบ อ่า
ใช่แล้วแบบพอเขาลงไปปุ๊บได้ยินเสียงกรี๊ดขึ้นมา
กรี๊ดเลยครับผมใช่ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
อย่างเราสองคนก็คือไปต่างประเทศกันบ่อยมาก
ใช่ครับ
เลยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็จริงๆเราไปเกือบหลายประเทศเนาะเอเชีย
อ่าใช
ใช่ครั่บผมแล้วก็จริงๆของเจมส์ก็ยังมีไป
ใช่ครับใช่ครับเราจริงๆ
จีนอีกครับผม เพิ่งไปมา
เราอ่ะคือเราอ่ะทั้งสองคนก็ยังแบบมี plan ที่จะไปต่างประเทศอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะไปเจอแฟนๆต่างประเทศ
ฮะนะครับ
ก็เจอแฟนๆต่างประเทศเป็นไงมั่ง
อ๋อจริงๆก็ รู้สึกดีครับผมใช่เพราะว่าคือเราอ่ะไปคือเราไปแต่ละที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็จะแบบมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมีการต้อนรับที่แตกต่างกันใช่แล้วก็พวกอาหารการกินอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับสนุก
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างพวกเราไปแต่ละประเทศอย่างเงี้ยครับบางคนอาจจะเหมือนกับพี่ๆแฟนคลับชาว inter fan อย่างเงี้ยเหมือนกับยังไม่มีโอกาสได้มาประเทศไทยแล้วมาเจอพวกเราเนาะเราก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าดีใจที่แบบเรามีโอกาสที่แบบได้ไปเจอพี่ๆเขาอะครับผมใช่
นี่ก็แบบ ใช่ครับผม
เอาฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราทั้งคู่ผลงานเราด้วย
โอเคครับผมก็ยังไงก็ขอฝาก support พี่เนทแล้วก็เจมส์นะครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะเราทั้งสองคนก็มีโปรเจกต์เยอะมากๆเลยครับผมก็ฝากติดตามใน
อืม ครับ
part ของพี่เนทแล้วก็ part ของเจมส์ด้วยแล้วก็ฝากติดตามบ้านด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
ครับผมยังไงพวกเราสองคนก็ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมก็จริงๆ
ใช่ครับ
บางผลงานอาจจะยังพูดไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามใน Official ของดูมันดีนะครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับผม
แต่ถ้าจะถามนิดนึงก็คือเดี๋ยวก็คือจะมีโป พูดหลุดพูดได้แล้ว
ไอ้นะครับ
ฮะอะไรนะ
ถ้าถามแอบถามอีกนิดนึงอ่ะมีคนหลุดพูดได้แล้ว
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ารีบจบดีกว่าไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมนี่อยู่ไม่นิ่งเลยเพราะผมจะหลุดและหลายอย่างนะครับผม
ไม่ เออจริง ครับผม โอเคขอบคุณมากคัรับ
ขอบคุณคร บ